ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าชมค่ะนวัตกรรมค่ะ ซึ่งนวัตกรรมที่ทางสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยคัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมก้านตาลต้านตึงค่ะ มาจากชมรมเบาหวานความดันนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ในการนี้นะคะก็จะมีวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกคือคุณพยาบาลวิชาชีพลักษนกนะคะ กั้งจำปานะคะ เป็นที่ปรึกษาชมรมนะคะ แล้วก็อีกท่านนะคะ คุณสุวรรณสัมภโวนะคะ เป็นทั้งรองประธานชมรม แล้วก็เป็นประธานอสมนะคะ เดี๋ยวทั้งสองท่านจะมาเล่าสู่ความเป็นมาเป็นไปว่าก้านตาลต้านตึงเนี่ยเขาเอามาทำมาจากอะไร มีประโยชน์อะไรนะคะ แล้วช่วยหรือว่าช่วยกับคนไข้เบาหวานความดันยังไงนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลักษณกกั้งจำปา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นที่ปรึกษาชมรมโรคเรื้อรังของ ตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงของเรานะคะ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ จากปัญหาที่เราพบนะคะในผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังเบาหวานความดันต่างๆ ที่เข้ามาคลินิกนะคะ ก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดตึงกล้ามเนื้อปวดเมื่อยต่างๆนะคะ เราก็จะเลยคิดหานวัตกรรมที่จะมาใช้ ในการพึ่งพาตัวเองให้คนไข้สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายนะคะ ซึ่งเราก็จะสาธิตการใช้โดยท่านรองประธานชมรมอสม.อำเภอบ้านดุงเรานะคะ คุณพ่อสุวรรณนะคะ ขอเชิญพบกับคุณพ่อสุวรรณเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสุวรรณสัมภโวเป็นรองประธานชมรม โรคเบาหวานความดันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงนะครับ ก่อนอื่นทำไมถึงมีไอเดีย ก้านตาลก้านตึงนะครับเพราะว่าไปเห็นใน YouTube ช่วงแรกๆราคาจะแพงมากนะครับประมาณ400 บาทนะครับ ก็เลยเกิดไอเดียว่าเรามีวัตถุดิบ อยู่ในเทศบาลหรือชุมชนของเราเยอะอยู่ก็เลยแนะนำในกลุ่ม ชมรมเบาหวานความดันเนี่ยเอามาทำนะครับ เป็นก้านตาลก้านตึง เอามาไว้สำหรับ ผู้ป่วยเบาหวานความดันที่มา โรงพยาบาลทุกวันจันทร์นะครับ ก็ลองทำดูแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ครั้งแรกก็ทำแล้วก็แจก ให้ไปใช้หลังจากใช้ดีแล้วเราก็มาทำ ขายนะครับขายให้กับ สมาชิกหรือ ผู้ป่วยเบาหวานความดันในโรงพยาบาล120 บาท ไม่ได้ขายแพงนะครับเพราะว่าเราขายให้กับสมาชิกไปใช้ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีการสาธิตนะครับจะมีการสาธิตให้ดูว่าการใช้ก้านตาลก้านตึง มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ขออนุญาตครับ เพราะว่าเราทำมันจะมีเชือกแล้วก็สายยางนะครับ หมายว่าสายยางแล้วกันเก็บเท้าเก็บน่องนะครับไม่ให้มันเก็บน่องทีนี้ปุ่มมันจะมีปุ่มเชือกก็ตามขนาดเท้าของเรานะครับเท้าใหญ่เท้ายาวสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็จะสาธิตดูครับ ท่าที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ดึงลงมาแล้วครับดึงมา นับในใจนะครับ10 ครั้งนะครับ เอาเท่าที่ตัวตึงได้นะครับมันตึงถ้ามันตึงก็ดึงมาให้ตึงได้นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปนับแล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วก็ดึงลงมาอีกนับในใจนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขยับขึ้นอีกครับแล้วก็สลับข้างนะครับ สลับข้างก่อน สลับข้าง นับเป็นที่เดิมครับนับเหมือนเดิมเอาดึงเข้ามาแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขยับขึ้นอีก หนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ต้องถอดนะครับ สลับไปทางขวาก่อนนะครับสลับปลายไม้ไปทางขวาก่อน นับในใจเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกครั้งครับ ที่เดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาด้านซ้าย เกียร์ครับ นับในใจครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายขึ้นลงเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับไปทางขวาอีกครับ โอเคสลับ เท้าครับสลับเท้า
ข้าง
ไปด้านซ้ายด้านขวาก่อนครับด้านขวาก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวมาด้านซ้ายครับด้านซ้าย
ใช้มือเท้าใช้มือซ้ายค่ะ 1 2 3
นับในใจของตัวเองนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปท่าที่3ครับนอนครับ นอนยกขาขึ้น นับในใจเหมือนเดิมนะครับ
ดึงลง
หนึ่ง
ดึงไม้ลง
เอาไม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งครับ
ปล่อยขึ้น
ปล่อยลงครับเอาลงนับในใจเหมือนเดิม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ลุกขึ้นครับ เปลี่ยนข้างครับด้านซ้าย
เปลี่ยนข้างเท้า
เอาเหมือนเดิมครับนอนลง
โอ้นักเรียนคือบอกง่ายแท้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเครับอีกครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปบรรทัดที่4อ่ะ เอียงลงเอียงลงให้สุดแขนเลยเอียงลง เอียงลงเลยครับเอียงลงโอเคเอานับในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขยับขึ้นแล้วก็ลงใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับสลับข้าง สลับข้าง สลับข้างแล้วก็เปลี่ยนไม้นะครับเปลี่ยนไม้ เอาโอเคครับ เอาเอียงลงมาด้านซ้าย นับในใจ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ขึ้นแล้วก็ลงอีกครั้งครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค ครั้งที่5สะบัดเอว สะบัดมาด้านซ้ายด้านซ้าย
3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคสลับข้าง ไม้สลับข้างโอเค
เอาไม้กลับอีกด้านหนึ่ง
กลับด้านหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้ก็ไปด้านขวา
บิดไปด้านขวา
เอาไปด้านขวานับในใจ
ขาตึงนะคะขาตึง
4 5 6 7 8 9 10 วาง
ไปอีกครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาต่อไปท่าที่6ครับเอาเข้ามา นับในใจ
3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งครับ ดึงเข้ามา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สลับข้างครับด้านซ้าย เอาโอเคครับดึงเข้ามานับในใจ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับก็สรุปวันนี้ก็เราก็สาธิต6ท่านะครับ6ท่า ก็ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับเพราะว่าเราทำอยู่แล้วถ้าท่านสนใจอยากเอาไปใช้ในบ้าน สนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะครับ094 945 4947นะครับ รองประธานชมรมอสม ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงของเราครับนายสุวรรณสัมภโวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
สำหรับนวัตกรรมที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดประโยชน์กับคนไข้ทั้งเบาหวานความดันรวมถึงโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่สามารถเอาก้านตาลนะคะ มาทำเป็นนวัตกรรมค่ะ แล้วก็เอามาใช้ได้จริงในการลดการตึงนะคะ บริเวณขานะคะ แถมยังช่วยทำให้ลดอาการชาในคนไข้เบาหวานได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ อยากที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางนวัตกรรมก้านตาลต้านตึงนะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงนะคะ เมื่อสักครู่เรามีขึ้นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้แล้วนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทางประธานชมรมนะคะ ยินดีที่จะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ กับชมรมเบาหวานจากแต่ละที่นะคะ ก็ขอขอบคุณทางชมรมเบาหวานความดันนะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงอีกครั้งนะคะ